สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่อันนี้นะคะ นำต้มถั่วตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวเนื้อของถั่วนะคะ จะเป็นในรูปแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างจะนิ่ม คราวนี้เจ้าหม้อที่นำต้มอันนี้ค่ะ เป็นหม้อความดันนะคะ ปกติแล้ว เวลาที่น้ำเดือดระยะเวลานะ เวลาที่น้ำเดือดแล้วเนี่ยเขาจะให้ต้มถั่วอีกประมาณ 30 นาทีนะคะ แต่ด้วยความที่หม้อของนำเนี่ยเป็นหม้อความดัน นำก็หลังจากนับจากเวลาน้ำเดือดนะคะ15 นาทีค่ะนำจะต้มไปนะคะ หลังจากนั้นหลังจากครบ 15 นาทีแล้ว ดับเครื่องดับความร้อนดับเตาทั้งหมด แล้วเตรียมในส่วนนี้ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นตะแกรงสำหรับกรองนะคะ เพื่อวางให้เจ้าถั่วเนี่ย จะเรียกว่าสะเด็ดน้ำดีกว่า นี่ในรูปแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ นำก็จะตักออกมาจากตัวหม้อนะคะ วางเพื่อให้ถั่วเขาเนี่ยผึ่งค่ะ จะเป็นผึ่งให้ถั่วมีลักษณะค่อนข้างแห้ง แห้งๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า เดี๋ยว ให้เขาแห้งๆแล้วเนี่ย ถึงจะค่อยเติมเจ้าเทมเป้ starter ลงไป เนาะนี่ค่ะ ก็ครึ่งกิโลนะคะ เวลาที่ทำออกมาได้แล้วเนี่ย ก็ได้ในปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นกิโลได้ เดี๋ยวตอนทำก็จะรู้นะคะว่าจะได้เท่าไหร่ เพราะว่า จะต้องแบ่ง ใส่กล่องใส่ถุง100 กรัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกในปริมาณเยอะแยะนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่นี่นำก็จะตักออกมานะคะ จาก หม้อที่นำต้มเนาะ เพื่อเอามาผึ่งค่ะ อันนี้คือให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ เจ้าที่นำวางเขานี่คือเป็นตะแกรงมีรูนะคะ ให้อากาศถ่ายเทได้ จริงแล้ววางให้อากาศถ่ายเทได้ค่ะ เขาจะได้ เย็นเร็วนะคะ เพราะเจ้าตัว เทมเป้ starter เจ้า Rhizopus oligosporus ตัวนี้นะคะ อย่าทำลงไปตอนร้อนๆแบบนี้เนาะ น้องเขาตายนะคะ เขาคือสิ่งมีชีวิตค่ะ โดนความร้อนโดนต้มอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยต้องผึ่งเจ้าตัวน้องถั่วเราเนี่ยค่ะ ให้แห้งให้เย็นก่อน อันนี้นะคะ นำก็จะเอาออกมาให้หมดจากตัวหม้อ ครึ่งกิโลนะคะ แต่ว่าตอนที่ทำเป็นพอต้มออกมาแล้วเนี่ยจะได้ในปริมาณค่อนข้างจะเยอะเลย นี่ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำจริงน้ำอยากจะเทเขาลงไปด้วยซ้ำ แต่ด้วยความที่ตัวหม้อน้ำอยากหนักมากเลยค่ะ เจ้าหม้อความดันของน้ำขนาดไม่ได้รวมฝาเขานะคะ หนักแบบสุดๆ นี่ค่ะ ได้น้องมาแล้วผึ่งน้องให้แห้งอยู่นะคะ อันนี้ผึ่งอยู่ ก็ตักขึ้นมานะคะแล้วก็ผึ่งอยู่ค่ะเปิดตรงกลางอะไรก็ว่าไปนะคะนี่ให้เขาเย็นๆรอบๆเนาะ ได้เป็น ความเย็นออกมานะคะโอ้ยวันแรกนำทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเลยค่ะเกินน้องก็จะแห้งเกินไปด้วยซ้ำน้องก็แบบโหหวาดเสียวมากนะคะน้องจะแห้งเกินไปจริงๆต้องไม่ให้ ถึงแห้งเกินไปนักนะคะพยายามให้ที่ฟังจากกูรูอาจารย์หลายๆท่านที่สอนทำเทมเป้นะคะแล้วเจ้าเทมเป้นี่นำก็ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนนะคะนำเรียนจากในอาจารย์ YouTube นี่แหละค่ะใน Google เสิร์ชหาเอานะคะแล้วนำก็จะค้นพบ ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเลยที่สอน ข้อมูลของทุกๆท่านเนี่ยเป็นประโยชน์กับนำสุดๆเลยนะคะเพราะว่านำได้เอามาทำทานได้ทำแบบ ได้ประโยชน์ต่อร่างกายนำจริงๆค่ะนำเป็นคนหนึ่งที่เอามาทำจริงๆเพราะว่านำก็มองอยู่ว่าถ้าเราไม่ทานไข่แล้วเราจะสามารถ ได้โปรตีนจากไหนนะคะก็มาจบที่ น้องเทมเป้ค่ะ สุดยอดอ่ะสุดยอดจริงนะคะอย่างที่นำบอกเลยเทมเป้100กรัมมีโปรตีนเท่ากับเนื้อ1นะคะเนื้อสัตว์100กรัมเหมือนกันอกไก่เนี่ยได้โปรตีน20กรัมเลยนะคะสำหรับ เทมเป้100กรัมเท่ากับ ได้โปรตีน20กรัมเท่ากับอกไก่1อกเลยค่ะเราไม่จำเป็นต้องทานอกไก่ค่ะทานเทมเป้เนี่ยแหละค่ะถั่วเหลืองหมัก คราวนี้นำใช้ถั่วเหลืองนะคะในการหมักจริงๆสามารถมีถั่ว ที่หลายๆท่านใช้นะคะจะเป็นถั่วหลากสีเลยค่ะมีถั่วลูกไก่ในการหมักเทมเป้เหมือนกันนะคะแต่ว่านำก็ใช้ถั่วเหลืองเพราะอย่างที่นำบอกแล้วในกุรุตของการเก็บถั่วของนำเนี่ย นำ มีถั่วหลากสีมากและนำใช้เอามานึ่งทานนะคะเอามานึ่งทานอันนี้นำก็เกลี่ยมาจริงๆนำอยากจะเอาเม็ดนี้ทิ้งเนาะเขาดำๆอ๋อร้อน นะคะ นี่ค่ะเอาเม็ดนี้ทิ้ง เขาดำๆเนาะเม็ดที่มันดำๆก็เอาออกไปนะ นี่นะคะเกลี่ยให้เขาเย็นๆแล้วเดี๋ยวพอเขาเย็นประมาณกำลังดีเดี๋ยวนำจะ ใส่ Rhizopus oligosporus ของนำลงไปนะคะเจ้าเทมเป้ starter ตอนนี้เกลี่ยให้น้องเย็นค่ะให้น้องถั่วเหลืองเย็นเมื่อกี้นำพูดจบแล้วใช่ไหมคะถั่ว ด้วยความที่นำทำแต่ถั่วเหลืองเพราะนำมีถั่วอื่นๆมากกว่า5สีในการนึ่งทานกับข้าวทุกวันนะคะตอนนี้นะคะนำเป็นคนที่พึ่งโปรตีนจากถั่วนะคะ น่าจะอย่างเดียวแล้วมั้งเพราะจริงๆผักก็มีโปรตีนนะคะผักใบเขียวนำก็ทานอยู่แต่ว่าไม่ได้ทานเยอะเท่าถั่วแน่นอนนะคะในทุกๆวันทานถั่วเยอะที่สุดนะคะก็ตอนนี้ทานถั่วหลากสีมากตามคลิปที่นำลงไปนำก็คงยังทานตามนั้นอยู่นะคะความหลากสีแล้วก็ความหลากชนิดมากกว่า5ค่ะ5 6 7 8นะคะเต็มไปหมดเลยเนาะ เยี่ยมนะคะ อ๋อแล้วเมื่อคืนฟังข้อมูลจากอีกถั่วหนึ่งนำทานพีโปรตีนนะคะที่เป็นโปรตีนจากถั่วลันเตาที่เป็นผงคราวนี้เจ้าพีโปรตีนเนี่ยค่ะได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์นะคะจากใน YouTube ต่างๆจากอาจารย์หมอหลายๆท่านนะคะพีโปรตีนอาจารย์หมอจะแจ้งว่าเขาจะมีกรดอะมิโนจำเป็นถึง9ชนิดตามที่ร่างกายต้องการและสร้างไม่ได้ด้วยนะคะมีครบในเจ้าถั่วลันเตาค่ะโอ้โหโชคดีมากๆเลยที่นำมีพีโปรตีนนะคะมันเป็นในรูปแบบผงนะคะก็นึกอยากจะชงตอนก่อนนอนหรืออะไรนำก็มาชงทานนะคะก็ happy ค่ะเหมือนก็ ได้ทานอาหารสารอาหารครบเนาะตามที่ร่างกายต้องการนะคะไม่ได้ขาดสิ่งใดๆเลยกับการที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เนาะทานแต่ถั่ว happy นะคะแล้วก็มีน้องเทมเป้เนี่ยค่ะเป็นถั่วเหลืองนำก็เลยใช้เทมเป้ของนำก็เลยทำแต่ถั่วเหลืองตอนนี้เนาะชอบแต่รักแต่ถั่วเหลืองนะคะก็เลยทำจากถั่วเหลืองเท่านั้นก่อนตอนนี้นำจะปล่อยน้องเขาให้แห้งๆตอนนี้เขาร้อนมากๆเลยค่ะยังร้อนมากๆเลยเพราะว่าเพิ่งขึ้นจากเตามานะคะหมาดๆเลยต้องรอสัก ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ20หรือ30นาทีเนาะแล้วเดี๋ยวนำจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการใส่ เทมเป้ starter นะคะตอนนี้ก็เกลี่ยเขาไว้แบบนี้ทิ้งเขาไว้แบบนี้ก่อนให้เขาอยู่ในสภาพแห้งๆแห้งๆให้เขาแห้งๆหมาดๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวตอนที่เป็นคลิปเพื่อทำอะไรต่ออีกทีนึงนี่เดี๋ยวนำจะ อัดคลิปใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อจะแสดงถึงขั้นตอนต่างๆของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ